แอฟนนท์ร่วมสวดอภิธรรม คุณแม่งามทิพย์คืนที่ 6 คนบันเทิงร่วมอาลัยแน่นศาลา เป็นคืนที่ 6 สำหรับงานสวดพระอภิธรรม คุณแม่งามทิพย์ ฉัตรบริรักษ์ ณ วัดพระศรีมหาธาตุมหาวรวิหาร บางเขน คุณแม่ของบอย ปกรณ์ หน่องธนา ภัทร์ ฉัตรบริรักษ์ และน้องวันใหม่ และสำหรับพิธีสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศลคุณแม่งามทิพย์คืนที่ 6 เนี่ยมีครอบครัวใบหยกเป็นเจ้าภาพ ซึ่งเมื่อช่วงเวลา 17:30 น.ทางด้านเวฟสาลิน และครอบครัวภรรยาบุ้งสถีใบหยก ก็ได้เดินทางมาถึงศาลาจัดงาน ด้านคนบันเทิง ต่างก็มาร่วมไว้อาลัยกันมากมาย อาทิแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ นนกุล ชานนท์ สันตินธรกุล มาพร้อมน้องสาวลูกน้ำ เพ็ญพิชา และน้องสาวนุ่นพิชาธร ตู่ปิยวดีมาลีนนท์มาพร้อมกับสามีมาวินทวีผล มาริโอเมาเลอร์ อ้อมพิยดา เป้อารักษ์ กำลังใจจากเพื่อนๆในวงการบันเทิงก็ยังคงเนืองแน่นอยู่เช่นเคยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ